Slim Jim Cleaning Accessory แบบที่ 1 Slim Jim Cleaning Accessory Caddy Bag ลักษณะเด่นของรุ่นนี้คือ Caddy Bag หรือถุงใส่อุปกรณ์อเนกประสงค์ Caddy Bag มีสีให้เลือกทั้งหมด 2 สี คือ สีเหลืองและสีดำ สามารถใส่อุปกรณ์ทำความสะอาดได้มากมาย เรามาดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ แบบที่ 2 Slim Jim Cleaning Accessory Rim Caddy Kit จุดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็คือตัว Rim Caddy Kit หรืออุปกรณ์เสริมตัวถัง ซึ่งสามารถแขวนหรือใส่อุปกรณ์ทำความสะอาดได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาด ไม้ถูพื้น ขวดสเปรย์หรือป้ายเตือนก็ยังนำมาแขวนได้ มีสีให้เลือกทั้งหมด 2 สีเหมือนกันก็คือ สีเหลืองและสีดำ ซึ่งการซื้อตัวนี้ไปนะคะ คุ้มมากๆเลย มีตัวที่คุ้มมากกว่านี้นะคะ ก็คือรุ่นที่ 3 รุ่นถัดไปค่ะ แบบที่ 3 Slim Jim Cleaning Accessory Rim Caddy Kit 2 Stream แบบรุ่นที่ 3 นะคะ วิธีใช้คือเหมือนแบบที่ 2 เลย แต่พิเศษไปกว่านั้นก็คือแพ็กเกจคู่ Two Stream สามารถแยกกันได้นะคะสำหรับรุ่นนี้จัดเต็มมากๆ เพราะนำไปทำความสะอาด และพกอุปกรณ์ทำความสะอาดได้แบบจัดเต็ม ประหยัดพื้นที่และเวลาสุดๆ ส่วนวิธีเก็บนะคะ บอกเลยว่าประหยัดพื้นที่มาก เพราะเราสามารถเก็บได้ในพื้นที่แคบๆ และตัว Slim Jim เนี่ย slim สมชื่อจริงๆค่ะ ค่ะทั้ง 3 แบบที่เรารีวิวไปนะคะ มาพร้อมกับ dolly นะคะ ที่เป็นตัวช่วยในการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ทำความสะอาดนี้นะคะ และตัว Slim Jim Cleaning Accessory นะคะ มาพร้อมกับ Accessory นะคะ ที่ทำให้เราเป็นตัวช่วยในการทุ่นแรงในการยกอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับพื้นที่แคบมากๆเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อสามารถซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ พวกเราพร้อมให้บริการ